คุณเคยคิดไหมว่า ถ้าวันหนึ่ง คนที่คุณรักที่สุดถูกพรากไป และความยุติธรรมดูเหมือนไม่มี แม่คนหนึ่ง เลือกที่จะเอาคืนด้วยมือของเธอเอง วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปดูเรื่องราวของแม่ที่ล้างแค้นให้ลูก ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าศาลจังหวัดลพบุรี เมื่อปี 2541
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรี เป็นหนึ่งในคดีสะเทือนใจที่สุดในยุคนั้น เพราะมันไม่ใช่แค่เหตุยิงกันธรรมดา แต่เป็นดราม่าของแม่คนหนึ่งที่สูญเสียลูกชายเพียงคนเดียว ก่อนจะตัดสินใจเดินเส้นทางที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในเขตศาล นางศรีสมบัติภักดีวงศ์เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่เคยมีประวัติก่อเหตุวุ่นวาย เธอมีลูกชายหนึ่งคนชื่อจักรพันธ์ เป็นความภูมิใจสูงสุดของครอบครัว ลูกชายของเธอเรียนจบคณะนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชื่อดัง และกำลังวางแผนเรียนต่อปริญญาโท ชีวิตกำลังไปได้สวย ทุกคนในบ้านเชื่อว่าอนาคตของเขาจะสดใส และจะเป็นเสาหลักให้แม่ได้พักเหนื่อยในอนาคต แต่แล้วกลับเกิดเหตุการณ์ที่พลิกชะตาของครอบครัวทั้งหมด ในเดือนมีนาคมปี 2541 จักรพันธ์ถูกลวงไปปล้นรถ ก่อนจะถูกฆ่าทิ้งอย่างโหดร้าย ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ข่าวนี้ทำให้แม่แทบล้มทั้งยืน เธอรับศพลูกในสภาพที่ไม่มีแม่คนไหนอยากเห็น และตั้งแต่นั้นมาชีวิตของเธอก็เหมือนหยุดหมุน
หลังงานศพ นางศรีสมบัติไม่ยอมทิ้งอะไรที่เป็นของลูกเลย เธอเก็บรูปถ่ายลูกชายติดตัวทุกวัน เก็บผ้าห่อกระดูกลูกชายไว้ในห่อผ้าขาว และพกมันติดตัวทุกครั้งที่ออกจากบ้าน เหมือนต้องการให้ลูกอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา ผู้คนที่รู้จักเธอเล่าว่า เธอแทบไม่ยิ้มอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้น คดีฆ่าลูกชายของเธอถูกส่งเข้าสู่ศาล และหนึ่งในผู้ต้องหาคือชายอายุเพียง 19 ปี ชื่อณัฐพล ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ที่ถูกตั้งข้อหาในคดีปล้นและฆ่า เธอติดตามคดีนี้ทุกนัด ไม่เคยพลาดแม้วันเดียว เพราะหวังเพียงว่า วันหนึ่ง ความยุติธรรมจะลงโทษคนที่พรากลูกชายเธอไป จนกระทั่งวันเกิดเหตุ เธอเดินทางไปที่ศาลจังหวัดลพบุรีเหมือนทุกครั้ง แต่เพราะศาลยังไม่เปิด เธอจึงไปนั่งรอที่ร้านอาหารข้างศาล เป็นร้านเล็กๆ ที่คนจำนวนมากมักใช้รอเวลาก่อนเข้าไปในศาล ระหว่างที่นั่งรอ เธอก็เห็นณัฐพลอยู่ในร้านเดียวกัน ตามคำบอกเล่าของพยานหลายคน ระบุว่าเขาไม่เพียงมองเธอ แต่ยังยิ้มเยาะ และพูดประโยคที่ทิ่มแทงหัวใจแม่จนแตกสลายว่า เรื่องนี้จบแล้ว วิ่งอัยการไว้แล้ว เป็นการสื่อว่าเขาอาจจะหลุดพ้นจากคดีโดยไม่ต้องรับโทษ ในวินาทีนั้น ความเจ็บปวดที่อัดแน่นมานานหลายเดือน เหมือนถูกเปิดฝา ทุกความแค้น ความสูญเสีย ความรู้สึกว่าลูกของเธอตายฟรี มันประทุขึ้นพร้อมกัน เธอเปิดกระเป๋า หยิบปืน.22 ที่เธอพกติดตัวมา แล้วลุกขึ้นยืนก่อนจะยิงทันที 5 นัด กระสุนเข้าร่างของณัฐพลจนล้มลงต่อหน้าแม่ที่กำลังร้องไห้ไม่หยุด มีพยานบางคนบอกว่า เธอยังเดินเข้าไปใกล้ และยิงซ้ำอีกหนึ่งครั้ง ราวกับเธออยากให้แน่ใจว่าคนที่คาดว่าฆ่าโลกของเธอ จะไม่มีโอกาสลอยนวลอีกต่อไป ไม่ว่าจะในโลกนี้หรือในศาล หลังจากยิงเสร็จ เธอไม่ได้คิดหนี ไม่ได้คิดซ่อนปืน ไม่ได้คิดอะไรอีกเลย เธอยืนอยู่ที่เดิม ปล่อยให้ตำรวจของศาลรีบเข้ามาควบคุมตัว ระหว่างที่ถูกจับ เธอกอดรูปถ่ายลูกชายแน่นในมือ อีกมือหนึ่งกอดผ้าห่อกระดูกลูกชายเอาไว้ เธอร้องไห้ตลอดเวลา และพูดแต่เพียงว่า แม่ทำเพราะลูกของแม่ ลูกแม่ถูกฆ่า
เมื่อเรื่องถึงศาล นางศรีสมบัติถูกตัดสินในข้อหาล่วงละเมิดอำนาจศาล เพราะการนำอาวุธเข้าพื้นที่ศาล ศาลสั่งจำคุก 6 เดือน และหลังจากถูกจับกุม ตำรวจยังตั้งข้อหาเพิ่มเป็นพยายามฆ่า เธอได้รับการประกันตัวด้วยเงินฝากธนาคารจำนวน 30,000 บาท หลังเหตุการณ์เผยแพร่ออกไป ข่าวนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ทันที สังคมแบ่งออกเป็นสองด้าน บางฝ่ายบอกว่า เธอทำผิดกฎหมาย ไม่ควรตัดสินใครด้วยตัวเอง เพราะทุกอย่างต้องรอศาลตัดสิน แต่ในอีกมุมหนึ่ง คนจำนวนมากกลับเห็นใจเธอมาก จนเกิดเป็นกระแสในยุคนั้นว่า ถ้าเป็นลูกฉันโดนฆ่า ฉันก็อาจทำแบบเธอเหมือนกัน
อดีตสามีของเธอก็ออกมาบอกว่า หลังเกิดเรื่องมีคนมากมายให้กำลังใจเธอ บางคนส่งเงิน บางคนเขียนจดหมายปลอบใจ เพราะหลายคนเข้าใจความรู้สึกของแม่ที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียที่รุนแรงที่สุดในชีวิต คดีนี้ยังทำให้หน่วยงานศาลถูกตั้งคำถามอย่างหนักเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัย ว่าทำไมคนถึงสามารถนำปืนเข้ามาในบริเวณใกล้ศาลได้ง่ายขนาดนั้น ซึ่งภายหลังมีการปรับมาตรการให้เข้มงวดมากขึ้น เรื่องราวของนางศรีสมบัติภักดีวงศ์จึงกลายเป็นหนึ่งในคดีที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่า หัวใจของแม่นั้นทรงพลังเกินกว่ากฎหมายจะควบคุมได้ในบางครั้ง เมื่อความสูญเสียมันเจ็บปวดจนเกินรับไหว คนคนหนึ่งอาจตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อน ทุกวันนี้ผู้คนยังคงเล่าเรื่องนี้ว่า เป็นคดีของแม่ที่ล้างแค้นให้ลูก ด้วยสองมือของตัวเอง เป็นเรื่องราวที่ทั้งสะเทือนใจ และชวนขบคิดถึงความหมายของความยุติธรรม ความรักของแม่ และความเจ็บปวดที่ผลักดันให้คนธรรมดากลายเป็นผู้ก่อเหตุ ถึงวันนี้แม้นเวลาจะผ่านไปนานแล้ว แต่เรื่องของนางศรีสมบัติภักดีวงศ์ยังคงถูกหยิบขึ้นมาเล่าอยู่เสมอ เพราะมันเตือนใจว่าอำนาจของแม่กับความยุติธรรม มันบางครั้งอยู่คนละฝั่ง และเมื่อความสูญเสียมันมากเกินกว่าจะทนได้ บางคนอาจเลือกทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้น ขอบคุณที่อยู่จนจบเรื่องราวนี้ หากคุณคิดว่าเรื่องนี้สะท้อนอะไรบางอย่าง หรือรู้สึกอะไร กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้รับรู้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา สำหรับคลิปหน้า เราจะพาคุณไปเจอกับคดีอีกหลายเรื่อง ที่อาจทำให้คุณตั้งคำถามกับความยุติธรรม และหัวใจของคนเป็นแม่ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ